ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest เรียกว่าพอจะเข้าเดือนใหม่ทีไรเนี่ย ทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อก็จะมีการหลุด spoil ตัวละครใหม่มาทีละเล็กทีละน้อย ให้เราได้ลุ้นกันว่าตัวละครใหม่ในเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไร แต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยมันค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับจากข่าวที่หลุดออกมา ตัวละครใหม่ในเดือนหน้าของทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยมีแววว่าจะมาเป็นตัวละครระดับ UR แล้วนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเป็นตัวละครระดับ UR จริงๆเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยน meta ของเกมไปพอสมควรเลยนะ นั่นก็หมายความว่าถ้าตัวละคร UR เข้ามาในเดือนหน้าจริงๆเนี่ยก็จะหยุดการมีของตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยเอาไว้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวละครนั่นเองนะครับผมก็ ยี่สิบหก ตัวละครเนี่ยก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับที่เราเนี่ยอยู่กับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกมาตลอด สอง ปีด้วยกันนั่นเองนะก็ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกถ้ามันจบเพียงแค่ ยี่สิบหก ตัวจริงๆเนี่ยผมก็ถือว่าดีแล้วนะครับไม่มากและก็ไม่น้อยจนเกินไป และข่าวหลุดที่มันจะมาในเดือนหน้าว่าตัวละครตัวระดับ UR ที่จะเข้ามาเป็นตัวแรกเนี่ยผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับผมฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับเพราะอะไรก็ตามที่ยังไม่ official นะครับล้วนแต่มีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูนะครับผมตัวละครระดับ UR เซตแรกที่จะเข้ามาในเกมเนี่ยมันจะมีโอกาสเป็นตัวละครตัวอะไรเข้ามาในเกมบ้างนะ ซึ่งตัวละครที่มีโอกาสที่จะมาในเดือนหน้ามากที่สุด แล้วก็กำลังเป็นข่าวมาแรงมากๆ ใน community คนจีนอยู่ตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวละครอย่างทัตสึมากิร่าง UR นั่นเองนะ ซึ่งถ้าจะผมเดาเนี่ยทัตสึมากิร่าง UR โมเดลก็น่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ อาจจะมีการเสริมเหล็กเสริมอะไรมารอบๆตัวนะครับ เพราะว่าร่างสองเนี่ยก็จะเป็นหินรอบตัวนะ ก็ถ้ามาเป็นร่าง UR ก็อาจจะต้องมีการเพิ่มเหล็กเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ให้โมเดลเนี่ยมันดูแตกต่างจากร่างปกติ ส่วนทางด้าน skill เนี่ยในเมื่อตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยมันมีมาทั้งหมด สี่ skill เพราะงั้นผมก็คิดว่าถ้าตัวละครระดับ UR เข้ามานะครับก็น่าจะมีประมาณ สี่ skill นะ อาจจะไม่ถึง ห้า skill นะครับ ถ้าถึง ห้า skill เนี่ย skill ตัวละครมันจะเยอะหรือว่าเวอร์เกินไปนั่นเองนะ แต่ถ้ามา ห้า skill จริงๆ ผมก็รับได้นะครับ ตัวละครจะได้มี skill ที่หลากหลาย และก็น่าจะตบพวกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกได้หมดแน่ๆนะ เพราะมันจะมี skill มากกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวแรกนะครับที่มีโอกาสสูงมากๆที่จะมาในเดือนหน้า ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลยแล้วกันนะครับ มันมีรูปหลุดมาแล้วนะ เป็นโลโก้ตัวละครระดับ UR แล้วก็เป็นทางฝั่งฮีโร่แล้วก็สายพลัง ซึ่งก็น่าจะมีไม่กี่ตัวหรอกนะครับผมที่เป็นฮีโร่แล้วก็สายพลังนะ แต่ที่เขาลือกันเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างทัตสึมากินั่นเองนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไป ทีนี้ก็จะเป็นตัวละคร UR ตัวที่สองนะครับที่มีโอกาสต่อจากทัตสึมากินะ ถ้าสมมติว่าในเดือนหน้าเนี่ยมันเป็นตัวละครอย่างทัตสึมากิจริงๆนะครับ ตัว UR ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างโบลอสร่างที่สามตัวนี้นี่เองนะครับก็สำหรับตัวละครอย่างโบลอสเนี่ยตอนแรกมันก็จะเป็นตัวเต็งนะครับผมที่จะเข้ามาเป็นตัวละครระดับ UR ตัวแรกของเกม และผมก็คิดว่า ใครหลายๆคนก็น่าจะคิดเหมือนกันกับผมนะครับผมว่าเจ้าตัวละครโบลอสตัวนี้เนี่ยยังไงมันก็ควรที่จะเปิดมาเป็นตัวละคร UR ตัวแรกของเกมนะเพราะร่างแรกก็มาเป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมร่างที่สองเนี่ยก็มาเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกเพราะงั้นร่างที่สามถ้าจะเปิดมาเป็นเจ้าตัวละครอย่างโบลอสร่าง UR เนี่ยผมก็คิดว่าหลายคนก็น่าจะไม่มีเสียงคัดค้านอะไรนะครับเพราะโมเดลมันเท่มากๆนะอย่างกับซูเปอร์ไซย่าร่างที่สามนั่นเองนะครับผมแถมในเกมเนี่ยก็ได้ทำโมเดลเจ้าตัวละครตัวนี้มาแล้วด้วยนะยิ่ง skill ulti ของมันเนี่ยยิ่งโคตรเท่เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู skill ulti รื้อฟื้นความทรงจำสักหน่อยแล้วกันเพราะเจ้าตัวละครตัวนี้เราก็จะเจอได้เพียงแค่ในโหมดเนื้อเรื่องเท่านั้นนะ ตีธรรมดาให้มันถึง turn ของฝั่งโบลอสก่อนแล้วกันนะครับ เป็นไงครับผม ulti โบลอสนะครับผมทั้ง cutscene และก็แอนิเมชันตอนยิงนะครับก็จะเป็นการโจมตีทั้งทีมนะทีนี้เหล่าตัวละครตัวต่อๆไปที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเรียกว่าข้อมูลนะครับผมความน่าเชื่อถือเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ก็จะเป็นเหล่าบรรดาตัวละครที่ยังไม่มีในเกมนี้นั่นเองนะครับผมหรือว่ามาเป็นร่างใหม่นะก็เดี๋ยวเราจะไล่ไปดูเลยแล้วกันนะครับผมว่าตัวต่อจากทัตสึมากิแล้วก็โบลอสที่ผมค่อนข้างชัวร์แน่ๆนะครับถ้ามันมีระดับ UR เข้ามาเนี่ยสองตัวนี้ก็น่าจะมาเป็นหนึ่งในสองตัวแรกๆของเกมแน่นอนนะส่วนตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าเนี่ยก็ต้องเดากันไปยาวๆเลยแหละครับส่วนข้อมูลที่ผมนำมาก็อย่างที่ผมได้บอกนะครับผมว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยมันมีน้อยมากๆนะก็สำหรับตัวละครตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นตัวละครอย่างเกลวินนะครับเกลวินเนี่ยถ้าเราดูในอนิเมะนะครับผมมันจะมีการโชว์ร่างปีศาจออกมาให้เราเห็นด้วยนะครับเป็นเงาๆนะตอนที่ได้ไปทำการชวนตัวละครโซนิกนะครับในการเข้าสมาคมมนุษย์ประหลาดก็ได้มีการโชว์พลังให้โซนิกเห็นนะครับผมว่าถ้ากลายเป็นมนุษย์ประหลาดแล้วเนี่ยพลังมันจะเป็นประมาณไหนนะซึ่งก็ได้โชว์มาพร้อมกับคู่หูของเขานะครับผมอย่างเฟรมไฟนรกนะตัวของเฟรมไฟนรกเนี่ยอาจจะเห็นชัดกว่านิดหนึ่งนะครับส่วนของเกวินเนี่ยจะเห็นแค่ครึ่งหน้านั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าสองตัวละครนี้เนี่ยถ้าเข้าเกมมาก็อาจจะเป็นระดับ UR ทั้งคู่ได้เลยนะตัวละครตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างโคตรเอสนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยในอนิเมะซีซั่นสองก็ถือว่ามีบทเด่นพอสมควรนะออกมาสู้กับฟุบุกิของเรานั่นเองนะครับก็สู้กันอยู่พักหนึ่งเลยนะก็ถ้าอ้างอิงตามสเกลพลังนะครับตัวละครตัวนี้อาจจะไม่ถึงระดับ UR ก็ได้นะถ้าเข้าเกมมาอาจจะเข้ามาเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ตัวใหม่ก็ได้ตัวเกมนี้นะครับมันก็ไม่ได้อ้างอิงความเก่งจากระดับตัวละครในอนิเมะอยู่แล้วนะมันจะใส่ตัวไหนมาเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกก็อย่างที่เราเห็นนะครับผมอย่างบากุซันอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถมาเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกได้เลยนั่นเองนะครับเพราะผมก็คิดว่าเจ้าตัวละครอย่างโคตรเอสเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกได้เหมือนกันนะเพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าตัวละครอย่างโคตรเอสเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสมาเป็นระดับ UR ได้เหมือนกันต่อจากตัวละครอย่างโคตรเอสเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างแบ็กสเปิร์มหรือว่าอสุจิดำนั่นเองนะครับก็ตัวละครตัวนี้เนี่ย มีรูปหลุดมาต้องบอกว่านานมากๆแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีข่าวคราวว่าเจ้าตัวละครตัวนี้จะเข้ามาในเกมเลยนะ ก็ตัวละครอย่างแบ็กสเปิร์มเนี่ยก็จะมีบทบาทในอนิเมะด้วยนะครับ จะโผล่มาพูดท้าทายโอโรจิอยู่ไม่กี่ประโยคนะครับผม แต่ถ้าทางเกมจะเอามาปั้นเข้ามาในเกมเนี่ยก็ถือว่าทำได้นั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งตัวละครที่ถ้าพูดถึงสเกลพลังเนี่ยแน่นอนนะครับผมอยู่ระดับ UR ก็น่าจะไม่มีใครว่าอะไรนะครับ เพราะมันเก่งมากๆ ถ้าใครได้ไปอ่านมังงะวันพันแมนนะครับ เอาเป็นว่าผมจะไม่ spoil แล้วกัน เป็นหนึ่งตัวตึงของทางฝั่งสมาคมปีศาจเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ list ในการหลุดมาของตัวละครระดับ UR ของเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันใหม่นะ ก็จะมีทัตสึมิกิร่าง UR นะครับโบลอสร่าง UR เฮลไฟเฟมนะครับผมแล้วก็เกลวินร่าง UR นะโคดเอสนะครับผมร่าง UR และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างแบ็กสเปิร์มร่าง UR นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลแบบหลุดมานะครับผมก็แนะนำว่าอย่าเชื่อมากเลยกันนะตัวตัวละครอย่างทัตสึมิกิเนี่ยมีโอกาสสูงเลยนะครับผมที่ในเดือนหน้าเนี่ยจะมาเป็นตัวละครระดับ UR ตัวแรกของเกม ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตั๋วดำที่เราจะทำการสุ่มหาตัวละครระดับ UR เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องเก็บเพิ่มมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบหรือเปล่านะ ตรงนี้ผมก็ค่อนข้างหวั่นๆเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าสมมติว่าตัวละครระดับ UR เนี่ยมันใช้ตั๋วเป็น สองร้อยสี่สิบ ใบหรือว่า สามร้อยยี่สิบ ใบ ในการการันตีตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยมันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับผมว่าจากคนเนี่ยจะไฮนะครับผมว่ามีตัวละครระดับ UR เข้ามาในเกม หรือจะกลายเป็นว่าคนเนี่ยจะเลิกเล่นกันไปเพราะว่าสายฟรีเนี่ยเก็บตั๋วไม่ทันนะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ผมกังวลมากๆเลยนะครับผมถ้าสมมติว่าตัวละครระดับ UR มันเข้ามาในเกมเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องมาทำการประสานหาตัวละครเหมือนตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวอื่นหรือเปล่านะ เพราะตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขของมันเหมือนกันนะครับ ก็คือเราต้องมีร่างแรกแล้วก็ต้องทำการหาหินแล้วก็ลูกแก้วเพื่อมาทำการปลุกพลัง ซึ่งเงื่อนไขของมันเนี่ยก็ยากมากๆเลยนั่นเองนะครับ และถ้าตัวละคร UR เนี่ยมันมาในเงื่อนไขยากๆแบบนี้อีกเนี่ย ผมคิดว่าเซิร์ฟเวอร์ SEA ของเราน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีปัญหานะ เพราะเซิร์ฟเวอร์ SEA ของเราเนี่ยมันไม่มีการันตีตัวละครร่างแรกให้เรานั่นเองนะครับ และก็ไม่รู้ว่าไอตัวละครอย่างทัตสึมากิถ้าสมมติว่ามาเป็นร่าง UR จริงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ทั้งร่างหนึ่งร่างสองนะครับผมในการเอามาประสานเป็นตัวละครระดับทัตสึมากิระดับ UR หรือเปล่านะ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับผมว่าในเดือนหน้าเนี่ยจะมีตัวละครระดับ UR เข้ามาจริงหรือเปล่า ถ้าในเดือนหน้ายังคงมาเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกอยู่เนี่ยเราก็ต้องมาทำการรอตัวละครระดับ UR ของเรากันต่อไปนะ ผมเชื่อว่าถ้าเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยมันยังเปิดต่อไปเรื่อย เชื่อผมเถอะครับผมว่ายังไงก็น่าจะมีตัวละครระดับ UR เนี่ยโผล่มาเรื่อยๆแน่นอนนะครับ เผลอๆโกลิบัสแทงท็อปโซนิกอะไรพวกนี้เนี่ยก็น่าจะมีร่าง UR กับเขาเหมือนกันนะ อ่ะแล้วก็เมื่อกี้ผมได้ไปลองนั่งนับตัวละครระดับ เอ เอส อาร์ ในเกมดูนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ตัวนั่นเองนะ ก็จะเป็นการรวมตัวละครจากตู้ตัวดำและก็ตู้ตัวแดงนะครับ ซึ่งตัวละครระดับ เอ เอส อาร์ เนี่ยก็ถือว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่อาจจะมีตัวละครระดับ เอ เอส อาร์ บวกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะ ก็เป็นว่าก่อนที่เราเนี่ยจะทำการปิดคลิปนี้ไป ผมก็อยากถามความคิดเห็นของท่านผู้ชมนะครับผมว่าถ้ามีตัวละครระดับ UR เข้ามาตัวแรกของเกมเนี่ยท่านผู้ชมอยากจะให้เป็นตัวละครตัวอะไรนั่นเองนะ ส่วนถ้าถามผมนะครับผมแน่นอนนะครับผมเชียร์เป็นโบลอนร่างที่สามมาเป็นระดับ UR ตัวแรกของเกมเนี่ยน่าจะเรียกผู้เล่นกลับมาเล่นเกมนี้ได้เยอะมากๆนะเพราะร่างของเจ้าตัวละครโบลอนร่างที่สามเนี่ยมันก็เท่นะครับอย่างกับซูเปอร์ไซย่าสามนั่นเองนะแต่ถ้าเปิดมาเป็นตัวละครอย่างทัตสึมากิผมก็ไม่แปลกใจเพราะตัวละครระดับ เอ เอส อาร์ บวกตัวแรกของเกมของทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยก็เปิดมาเป็นจักรพรรดิเด็กนะหลังจากนั้นก็คอยมาเป็นโบลอสใช่ไหมครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะจักรพรรดิเด็กโบลอสเพราะงั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นทัตสึมากิแล้วก็โบลอสก็ได้นะครับถ้ามาเป็นระดับ UR เอาหน้าคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็สามารถกด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปกันเอาไว้ได้นะครับหรือว่าถ้าขอบคุณมากกว่านั้นเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks กันเอาไว้ได้นะครับเพราะช่องเราก็มี Super Thanks แล้วนั่นเองนะเอาล่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ